ปั๊บยิงหัวเลย ก็เก็บว่าปุ้ม
อย่าเบฟันอย่าเบพูดพูดไม่เพราะหน่อยพูดไม่เพราะ อ่ะ
คุยเนาะ
เดี๋ยวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาเกมก่อนรายการคุย
อย่าฟันอ้อทำอะไร
เอาก็ไปเปลี่ยนในนั้นก่อนเดี๋ยวมันบัก ตายก็ตามได้
อ๋ออืม
หาดว่านี่คนสวย อ่ะ
อย่าบีได้ไหมเล่นกูสูงอีฟัน
เอาไป สมกี่อย่างมันนั่นน่ะ
อืม
ปะ เดี๋ยวมันมันพองมือเลยเนาะ มันไฟเต็มอ่ะ
เวลามันเริ่มมันเกาะหลังกูสวยเกาะหลัง
ช่างเขาแหละ
นั่นเลยก็จะมาเหมือน
เฮ้ยกด
กดเองกดเองก็ได้กดเอง
กดรัวๆเลยกดรัวๆถ้านังกินน้ำชา
ฟัน เอ้ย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 ขอโทษทีเมื่อกี้ แรงแรงแรง
แล่น
อย่าไปแรงเนาะ
ลาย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 ตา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 ลาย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 
หรือว่าละหมาดที่นี่ตอนแรกละหมาดตรงก็ละหมาดตรงไหนค่ะ ก็ละหมาดตรงไหน
โอ้ยจกเผินมั่ง
บนยอดพื้นนะ มาที่นี่ตอนเลยวะงาไปเดี๋ยวมาสบาย ละหมาดที่นี่ตอนแรก อ่ะสักหนึ่งก็พอนะฟันเนาะ
หามานี่โก สวย มันมันชอบแมวแต่มันกลัวแมว
อ่ามามา
แล้วพิษกันกูบอกว่าคงมึงเลย ท่านบอกกูติดอันดับกัน
อันดับเวไม่ใช่ดีตี
นะ
นั่นก็ฟ้าไม่เข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้เป็นหนึ่ง
อย่าบังนะ
บังเลยบังเลยบังเลย ไปหาน้ำพึ่งเวน
ปื้อได้แผดโต กดไม่ได้คนมันบัง เสียงว่าอะไรเนี่ย หัว สิบขั้นมึงเท่าไรเป็ด อ๋อสิบเอ็ดของกูสามสามสิบเท่าไรไม่รู้ เนี่ยคนเติม
ก็อย่างเบดอะ
เจฟิตเติมเลย
ป๊อปเดียว
ตบแปด
ตับบา
วัดแปด
เราไม่พาไปฟันนะฟันไว้ไปไหนก็รอดนะ
แบ็คต้องซอฟเนาะ
เราไม่เออ
เด X X D X D X D
ต้องต้องพยาบาลเนาะ แล้วลงคลิปอยู่
วิดตอด
อย่าไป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 
วิดตอด
เอออย่าไปอย่าไป
วิดวิดตอด
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
โอ้ไม่ วิดวิดอย่าว่าลงดีคนนาน
อย่าไปเนาะอย่าไปเนาะ
วิดไหมวะ
สองคนที่เพิ่นไม่ท้าเวนมาอยู่แค่กันเลย
มันโคตรมาแล้วนี่ วิด เอาไปยกไก่มายกไก่สักอีกหนึ่ง
มาเองนั่น
ไม่ได้ใน ขีดว่านเอ็มว่านเวทไงยิงเลย
มันมันชอบไปกดเทงยิงเราไม่รู้เลย
เพชรกูได้ยูเอ็มพีเออไม่ใช่ เอ็มพีไฟห้ามา
ฟันฟันเอายูเอ็มพีมา เดี๋ยวข้างบนนี่
ยังเอ็มพีไฟห้าห้าร้อย
นี่ได้บ่
แล้วก็ของแดงกัน
เอ๊ะมันตรงนั้นให้เราฟังเนี่ย
เพชรเหล็กกับเอ็นเอามาเอ็มเอ็นนี่เอ็มพีไฟห้า
อะไร บีไฟมีของแดงไหม
มี
เนาะเอามามา ชอบ
ในบ้าน แต่กูไม่ให้ไอ้นั่นเด็กซูนหรืออะไรกัน เริ่มจากไอ้วะ ให้เอ็น
สวยไหมฟันเราถือ
ไว้แล้วกันได้
เป็นสีครับ
แต่กูลั่น เอ เค ไม่ใช่ลั่น เอ เอ็น ที่ไหน ถ้ากูยัง เอ เอ็น ข้าวโพดต้องกูลั่น ต้องไก่ตาย
สบับสกาไอเคได้แต่ให้เรา
เป็นไก่ได้ แต่ไก่ เอ เค หรอ
อ๋อมันมันมันขึ้นว่าทำคำว่าไก่
เจอ
ไก่ว่าไก่เดี๋ยว
โอ้ก็ดี มันขึ้นเออไม่มีไม่มีการส่งส่ง ส่งมือส่งหานคาเนาะ
เออนี่วะ
มันตายได้พอได้ยัง ไม่มีอะไรข้าม เดี๋ยวมันขึ้นเชียวว่าปืนอะไรข้ามอะไรก็ มันขึ้นเชียวว่ามันกดออกตาย
ไม่ไอโช มันชื่ออะไรเมื่อกี้มันชื่อไอยาไหมล่ะ
เกย
อ๋อไอไก่ เมื่อกี้มันขึ้นชื่อว่าตรงเนี้ยอืม
เกีย มองคนฟาร์มนั่นผิด
เดี๋ยวเราสอบมันนี่
เนี่ยกูยังเกาะซอง
เออว่ะมันไม่ใช่ฟ้า
เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องหวานหรอก เดี๋ยวเลือดกูหรอก
เรา
กูต้องยิง
ไม่ว่าดอกก็ว่าจะว่าวังวีน
ไหวเอ้ยต้องยิงไปก่อนเลยกู เจ็บเลยเจ็บเลยเจ็บเลยว่างยา หัว
อย่ายิงนะ
อุ้ม เก็บเสียงมาวะลืมเลย มันมาเก็บเสียงเลยเนาะฟิตหนอเนี่ย ไม่เก็บเสียง ใช่ปืนพัดหน้าแข็ง บอกมา
ไม่หาย
ยูเอ็มพีกูลบมา เอ้ยไม่ใช่ ยูเอ็มพีหลดเลยเนาะ
ยูเอ็มพีฟันได้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ๋อฟันไม่เอายูเอ็มพีเดี๋ยวนี้ ฟันเอาได้ไหม
ไม่
เดี๋ยวฟันไม่เอาอ่ะ
ไม่ปืนชาร์จกู
ก็ใช้เอาเหล็กไม่เอา
มึงกูหนูมึงเก็บลูกมากันว่ะ
ป้อเลยเก็บมา
โอ้เก็บมาลงมาเลยดีเลย ถ้าเป็นกูเก็บลงมา ทำไมโค้งเลยฟิตโอบานนั่นแหละก็ดิ
ไม่ไม่
เออทำไมโค้งเลยกูไม่เก็บกันแล้วก็ดิ
เอามาสักครู่ก็ดีเขาว่าไงกันนะ
กูไม่จะโค้งเหมือนกัน
อืม
มันยิงเข้าว่าไง กูยังเก้าหนักกับพี่บ้าว
อืม
เออ
อะไรเนี่ย
มันให้มาสิบนัดฟินี่
ปรับสกาบอกมั่งไหม
ฟินี่เอ็กเอ็มแปดเนี่ย
น่ะเออเอาเอามาก็ได้เอาเลยก็ได้มัน
อันนี้ยังสองอัน
แต่ว่าอย่าเอาของใหญ่
กูเล่น เอ็ก เอ็ม แปดกัน
ๆอ่ะ
กูเล่น เอ็ก เอ็ม แปดกันนี่นะอีบอก
อืม เหลือศูนย์แหละ
ซื้อมาหันวัน
ศูนย์ไม่ให้เราเลยคือเก็บมากไม่เหลือศูนย์
กูนั่งคิดกันหรอก
ศูนย์นี่อ่ะ
กูนั่ง นั่งอยู่รอรอว่า
อยากกระโดดยิงสักทีดิ ยิงเขาว่าไงกระโดดยิง
เอ็กเอ็กอ๋อ เอ็ก เอ็ม แปดลิง อ๋ออ๋อ เก้าเก้า
ปี มาเลย
นั่นแหละจ้าจ้าไว้เชียดก็มึงวันนั้นเลยจ้า คิดเลยมีบุญใหญ่
อีพีไฟร้อยห้าสิบนัดก็พอฮะ
ไม่เป็นตัวขึ้นยังนี่ ไม่เป็นขึ้นยัง
เลย
ฮัลโหลแล้วมึงไม่เก็บได้ปะ มึงกดนี่แต่มึงยัง ไม่มีอะไรเลย
เอเคเราเล่นชับนะเอเค
มีแต่ มีแต่เกลือ
แต่ว่าเล่นเอ็มแบ็กมา
มันก็ละวิกูเล่นเอเคช็อต กูแรกกันนี่เอเค
อืมเอเคชัดว่ะ
ใช่
แล้วไอเดียก็ ฟาร์มเดี๋ยวที่เนี่ย บอกมังหน่อยเวลาฟาร์มไปบอกมัง เข้าใจ
โอ้ยยังคนยังคนยังคน
ยอบเลยยอบมันยกหน่อย
ไม่รู้เดี๋ยวมีน้ำล้างน้ำบัตร
อ้าว
ขึ้นมามั่ง ขึ้นมานี่ อยู่บนหลังคา กูแดงกูแดงตัวขึ้นมา
อยู่บนหลังคาเลย
กูโยกูเลยโย
นั่นนั่นฟ้าฟ้าเห็นเลยเห็นเลย
ตรงนี้
มันอยู่ตาหน้าเรานี่
อ๋อตอนนั้นเราอยู่ตรงนี้
เห็นเลย
มันก็เซฟเซียน
ไม่ใช่
นี่บอกเซฟเซฟ
ฟ้านเจ็บฟ้านด่าเลย
อ๋อ อ๋อ
ไปยิงเขาหัวฟ้านนี่ ไปมาฟ้านเรามานี่ไงเขาเล่นแบบนี้ฟ้าน
เดี๋ยวนายเวท นายเวท
เตะเลยตัวนึง
เดี๋ยวน้อง
คนโง่แล้วนะ
เแน่แน่ไอ้นั่นมาอืม
อะไร
วัดเลย ไอ้นั่น อาลีอะ ตัวไหนแล้ววะ
บอกดีๆที่ฟัน
อาลี ไม่ว่าสิตกมา
สมยงดู
ไปมา
มาสิ
ไปละ
ไปเองนะ
มากะ
ไปเองนะ
มากัน มากันดาวีเว้ยยาน
นั่นศพ ลากลัว
ไม่วะ
บัชบัชบัช
อ๋อนู่ อยู่ห้าเจ้าตาหน้า ไม่รู้ว่ามันยิงทางไหน
ให้ดีเลยบ้าบ้า
อ๋อข้างๆ อ๋อใช่รถนั่น
ยกก่อนยกก่อนได้ลง สวยป่ะสวยสวยสวย ไฟยิงเข้าไว้เลยเนาะ
เดี๋ยวไป
ให้ตัวนั้นจับวงไฟนม
เฮ้ยมึงยิงกูโคตรมัน
เดี๋ยวยิงให้
ยิงได้เลย ผิดอืม ไหวเอ้ย ยิงเลยยิงเลยมึงมันเจ็บหนัก เฮ้ยปั๊มยาพี่ปั๊มยา เดี๋ยวเดี๋ยวมึงยิงหน่อย ชุบมาไม่ใช่ยิงหน่อยจง เอิมโย
ไอ้บ้า
อุ้ย โอ้ไม่ตายหรอ
ล่าเหลือสิบ นึกว่ายีหลักวัวหลักวัวตัวนี้แตกแต่บ้านี่นี่
แล้วหลบหนึ่ง
มัน
ได้เพชรอันได้เบียร์ห้าสิบ ได้เพชรฟอง ได้หกเพชร เลี้ยว กูเดาเฮ้
บ้าแล้วฟันยังเล่นแผล
เอาอีห้าจุดหนึ่งเลยเนาะ
มามามาไม่ต้องให้ทีนึงก็ได้แต่ เอาเซ่เซ่
สีสีแดง
อืม
ไม่ชอบเลยเนาะ
จบเล่นเลยก็แต่ว่ายังเล่นไม่แพ้แต่ว่า
อืม มันยังกับเด็กอนุบาลเลย
บันเว
ไม่มีแต่เล่นหมดธรรมดาสองคนว่ะ
เนาะ
แล้วในกินก่อน
ธรรมดาน่ะเซ่เซ่อะ อย่าบอกมาตัวไปนั่นว่าเลย
ก็ต้องแพ้ผมหมดตัวไป
แต่บอกห้ามีเล่นแมวอะไรเลย
เฮ้ยฟิตกูแรงบวกเฉยวะ
บอกห้าเลย
บวกไอ้นั่น บวกลบหนึ่ง
บอกหรือว่าลบนี้เนี่ยผ่าน
ลบหนึ่ง
ใจโทษที่เออ
ลบหนึ่ง
ไอ้บ้าเอาซะจีหลักวัวมันไม่หลักวัวนี่ตัว
แน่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  ที่มึงไม่เห็นหรอกคนตัง
ฟัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย
แต่ถ้าว่าเราแพ้ยิงก็เราจบเราปิดคลิปเลยนะ เข้าใจ
ยิงวัวตัวนี้ก่อน จำมันสั้นยันหลัก
อันนี้แพ้เลยฟัน
ไอ้แดกคือ
เล่นสักกี่นาทีวะฟัน นี่มันได้จุดนี้เนี่ย
บ้าวัวเต็มเต็ม หัวเน้นๆอ่ะ
ชิว
หัวเน้นๆหวาดเน้นๆโบงเน้น
อย่าโยเออเราฝัน อย่าอย่าโยเออฝันโยเป็นคนมั่ง
ๆขี้เน้นๆ
ไม่ลงคลิปนะ เข้าใจ
ฉัดเน้นๆ
ตกตก ตกตาย
แล้วที่เป็นที่เสบียงมึงอยู่งัน
สี่ก็รอ
เป็นที่เสบียงมึงอยู่งัน
มาที่
อีโดด อีลงอีตายอีตาอีข้าโรงพยาบาล โดดรอมหรืออีแดงโดดโรงพยาบาล
ตายตายไปเลยฟันเลย เลยตายเร็ว ไอ้ช่วยเราจะปิดคลิปเลย
ง่าอ๋อเออปิดคลิปหรอก
งั้นเออเออ ห้านาทีเลย
ร้อยร้อยนาทีเลย ร้อยวิ ล้านล้านแสน สิบร้อยล้าน
เบิร์ไปดึงไหนฟัน
ลงมาก็ได้ เอ็ม พี ด้วยนะครับคุณผู้ชม
อืมปืนได้ได้
คุณร้ายเลยนะครับ ปลูกพูด
อย่าฟาร์มนี่อย่าฟาร์ม
ได้เกาะสีแล้วนะครับไว้ยิงหัวได้เลย
ฟาร์มไอ้ฟาร์มแถวนั้นน่ะ
พูดกับเอ็มควาย
ไป ไปทำแถวนั้น
ได้วะเลยนี่แต่มัง ลงมาแบบได้เลย
มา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 
ช่างมัน
มา ได้ปืนแม็กเข้มเลย
ปืนแม็กซิมอ่ะปืนแม็กซิม
ยิงแรง เอ้ายิงอย่างเท่า หนอ
ได้กระเป๋าสารอ่ะอืม
ปั๊ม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 
ไม่อยากจะขี้ใส่คนอ่ะอืม ปิดหน้าต่างเปิดไฟเนาะ ปิดหน้าต่าง เฮ้ยพอมั่งวิ ปิดมาแค่ๆบ้าง ปิดได้
แม่ไม่มีคนดอก
ทั้งคนทั้งคน
หน่อย
ยังมาแหละกูจริงอ่ะแปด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 ไม่แตก
เอาเลยไปไหนนานตามเรามาเลย
ตามไหนคนเกิด
มาแต่ไปช่วย
มีมาสลายอ่ะ
ไม่ใช่ เก็บเท้ามาเก็บเท้าดิ
ตะเคบอัน
เก็บเท้ามาอยู่
ตะเคบอัน
มาเลย
ตะเคบอัน ตะเคบอัน ดูกูได้ก็ซ้ำนะครับอืมพี่ดำ พี่นี่มันไม่ใช่แรงชีวิต อย่าลืมเลยพี่บ้าว
ต้องใจ
มันมันแรงเลยเนาะ
แล้วมันแรงแต่ว่าต้องเล่นให้เป็น เข้าใจ ฟาดเลยอีกสองนาทีเลยฟาดเนี่ยเลยจะจบเลยนะ เฮ้ยจะกดออกแล้วคุณกับฟันต้องเล่นเองเนาะ
ไม่ฟิตเล่นสองคนก็
ฟันมีคนฟัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ยันแม่
กูไม่ช่วยนะ
ไม่ต้องช่วยก็ได้ แต่ไม่ใช่แรงที่
แรงจริง ไม่ใช่ว่าไม่ว่า มีดาวไง มีดาวหน่อยเลย ไปเลยก่อนของแตงม่วงเต็ม
ฟัน
ที่เดี๋ยวไปกันไปเต้นนะฟิตเต้นเต้นเต้น เต้นดา ทีนี้กูวิ่งกูวิ่งไปอยู่
<laughs> เผื่อมันยังฟันแล้วไอ้จี
กูวิ่งไปอยู่
ตายฟันนี่
อย่างเดียวพี่ วิ่งอย่างเดียวอืม
อ่ะฟันรีปิดคลิปแล้วเนาะ ไอโชว์หมดเลย
ฟิตเนี่ยกดออกอ่ะ ชัดเลย ฟิต
ไปออกเลยเนาะฟันฟันถ่ายเก็บเนาะ บายบายครับคลิปนี้ ค่อยเจอกันคลิปหน้าครับบายบายครับบายบาย
ฟิตเนี่ยกดออกเอาเปิดมันมาพอดี
บายบายครับ
โอ้ เออกูกดออกเลย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ไม่